ครับลุงรัฐคอหมูย่างครับมื้อนี้ลุงรัฐจะมาสอนวิธีการเฮ็ดแคบหมูครับทอดแคบหมูครับ ครับขั้นตอนครับมีหนึ่ง หนังหมูครับหนังหมูสามชั้นล่ะครับแต่ว่าสไลด์มันออกให้มันบางๆครับ เบิ่งขั้นตอนครับวิธีการหั่นครับ ครับผมหั่นเป็นชิ้นบางชิ้นน้อยๆครับ หั่นเรื่อยๆครับ นี่คือสูตรเฮ็ดครับ หั่นไปเรื่อยๆครับ ให้มันเหลือประมาณสักสองความยาวก็5 เซนนะครับความกว้างอาจจะสัก2 เซนครับ ครับผมหั่นเป็นชิ้นบางๆครับ เป็นหยังคือหั่นครับเพราะว่าเวลาทอดเนี่ยมันสิได้กรอบครับ อีกหน่อยเราสิพาเบิ่งขั้นตอนการหมักครับ ครับ หั่นแล้วใส่ภาชนะครับจักหน่อยก็สิมาหมักครับ ต่อครับ ลุงรัฐหั่นไว้แล้วครับหั่นไว้หลายหลายชิ้นแล้วประมาณ10 โลแล้วครับ เพราะว่าเฮ็ดขายครับ อยากให้พี่ให้น้องเราเบิ่งนำครับว่าขั้นตอนการเฮ็ดนี่ครับใช้ อิหยังแหน่หมักทอดจั่งใดครับรายละเอียดลุงรัฐสิบอกเบิดซุแนวครับ เพราะว่าเราสิได้ไปเฮ็ดกินก็ได้ครับเฮ็ดขายก็ได้ครับ เป็นอาชีพได้เลยครับ ครับผมอันนี้คือขั้นตอนหั่นเรียบร้อยครับหั่นเรียบร้อย ครับใส่กะละมังครับ วันนี้ขั้นตอนการหมักครับเครื่องปรุงมีหยังแหน่ครับ อันแรกครับ เกลือครับเกลือประมาณ5 ช้อนครับใส่หมู10 โลครับเกลือประมาณ5 ช้อนครับ รสดีครับรสดี รสดี ครับผมรสดีครับ ซองละ13 บาทใส่ประมาณครึ่งซองครับ อันนี้ใส่ไปแล้วครึ่งหนึ่งครับเหลืออยู่ครึ่งซองครับผม ครับ บัดนี้คลุกครับคลุกให้เข้ากันครับ คนนะครับคนให้เข้ากัน <laughs> ภาษาไทยมันบอกว่าคลุกให้เข้ากันแต่ว่าบ้านเราก็คนนะครับ ครับผมครับผมคนให้เข้ากัน ครับคนไปเรื่อยๆครับคนให้ทั่วครับคนให้ทั่ว ครับผมคนให้ไปเรื่อยๆครับคนให้มันทั่วๆกันเพราะว่าถ้าคนบ่ทั่วนี่บางชิ้นก็สิเค็มครับบางชิ้นก็สิบ่เค็มครับ ครับผม เรียบร้อยครับ ทิ้งไปสักระยะหนึ่ง ครับเดี๋ยวมาเบิ่งการทอดบัดนี้ครับการทอด ครับผมมาเบิ่งวิธีการทอดครับนี่กระทะครับกระทะเราต้องเตรียมน้ำมันครับเตรียมกระทะเตรียมน้ำมันแล้วก็ ให้ไฟมันอยู่ประมาณอ่อนๆจักหน่อยครับเพื่อหยังติเพื่อให้น้ำมันเริ่มอุ่นครับขั้นตอนต่อไปเอาหมูใส่ครับเพราะน้ำมันมันเดือดแน่แล้วครับพี่น้อง น้ำมันเดือดแน่แล้ว ครับผมหมูใส่ครับหมูใส่ หนังหมูที่เรา หั่นแล้วหมักแล้วครับ ตอนหมักก็ทิ้งไว้คลุกพอคลุกเสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้ประมาณสัก10นาทีครับเพื่อว่าสิให้เครื่องมันเข้ากันนะครับ เป็นหยังคือใส่น้ำมันน้อยแท้เพราะว่าหยังติครับเพราะน้ำมันมันอยู่หนังมันก็สิค่อยๆออกมาอีกนะครับค่อยละลายออกมาอีก ขั้นตอนสุดท้ายน้ำมันนี่เกือบเต็มกระทะเลยขนาดกระทะใหญ่ๆครับ ครับทัพพีคนครับ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆครับถ้าบ่คนมันสิไหม้ข้างล่างครับ คนไปเรื่อยๆครับคนไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำมันสิออกมานั่น มันสิมีบ่ไหม้ครับเพราะว่าน้ำมันมันสิออกมาหลายครับเพราะจากหนังหมู นี่คือวิธีการทอดแคบหมูครับ ซูมเบิ่งใกล้ๆครับ น้ำมันกำลังเดือดครับเดือดได้ที่ครับ ตอนนี้ไฟก็อยู่ประมาณ อ่อนๆจักหน่อยครับ ความร้อนเดี๋ยวพอก็ค่อยคนไปเรื่อยๆครับ คนแล้วก็พัก พักแล้วก็คนครับ มีสองอย่างครับตอนนี้ แต่ว่าคนข้างล่างก็สิไหม้ครับ คนเอาข้างล่าง เพราะว่าเราต้องการให้ หนังหมูมันเสมอครับ เพราะว่าตัวเทิงถ้าบ่คนลงไปเนี่ยคือตัวเทิงมันสิ บ่ถูกน้ำมันครับ เพราะว่าน้ำมันตัวที่อยู่หนังหมูยังบ่ได้ออกมาครับ คนเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับ ต้องใจเย็นๆนะครับพี่น้อง ครับผมหลังจากคนไปคนมาแล้วครับ นี่คือมันได้ความร้อนครับ ร้อนแบบสุดๆน้ำมันที่อยู่ที่หนังมันก็สิละลายออกมาคือน้ำมันบ่ครับใกล้สิเต็มกระทะแล้วครับ ครับผมคนไปเรื่อยๆครับ ซูมให้เบิ่งใกล้ๆครับ ต้องคอยเบิ่งเรื่อยๆครับเพราะว่า ตัวล่างมันสิไหม้ครับ ใกล้สิได้แล้วครับ เพราะว่ามันต้องเฮ็ดสองเที่ยครับคือ ให้หนังหมูนี่กรอบจักหน่อยครับจะบัดนี้ก็สิพักไว้ครับ พักไว้แล้วก็มาทอดอีกรอบสองครับ ขั้นตอนการทอดไอ้ แคบหมูนี่มันต้องทอดสองเที่ยครับ คือทอดเอาน้ำมันออกก่อนให้มันคายน้ำมันออกซะก่อนครับ เราจั่งสิมาทอดอีกรอบสองอันนี้คือขั้นตอนแรกอยู่เด้อครับ ทอดไปเรื่อยๆครับทอดไปเรื่อยๆ โอเค ครับผมผ่านมาประมาณสัก20 นาทีครับหน้าตาของมันก็สิเป็นจั่งซี้ครับ เหลืองครับเหลือง ครับ ให้มันเหลืองๆครับ บัดนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็สิพักเด้อบัดนี้ พักครับปิดแก๊สครับปิดแก๊ส ครับปิดแก๊สไว้ครับพักน้ำมันครับ เราก็ทิ้งไว้ประมาณสัก30 นาทีครับเราก็ต้องมา เปิดแก๊สทอดใหม่อีกรอบนึงครับ ครับผม ครับผมมาเบิ่งตอนพักเสร็จแล้วครับเราก็ตักออกจากกระทะครับ ตักกระทะมาพักหนังหมูครับพักแคบหมูครับ อันนี้ขั้นตอนต่อไปครับ มาเบิ่งการทอดครับทอดครับจุดไฟก่อน ครับจุดไฟครับ ให้กระทะมันเดือดนะครับกระทะมันเดือดเราก็เอา ตักไอ้แคบหมูนะครับ เดี๋ยวเอามาพักไว้นะครับเอาไปลงกระทะครับ ครับ ความร้อนครับเบิ่งครับ หลังจากพักมา30 นาทีครับเราก็มาติดเตารอให้กระทะเดือดนะครับเราจะเอาค่อยเอาแคบหมูลงครับ ค่อยคนเรื่อยๆครับ คนไปเรื่อยๆครับ ถ้าบ่คนนี่ไหม้เลยครับเพราะว่าไฟมันแห้งครับ ครับ อันนี้ใกล้สิได้แล้วครับใกล้สิได้แล้วอีกจักหน่อยครับอีกจักหน่อย รอให้กรอบครับ ทอดออกมาต้องกรอบครับ ครับเริ่มที่ฟูแล้วครับฟูแล้วฟูขึ้นมาแล้วครับ ค่อยคนเรื่อยๆครับคนเรื่อยๆ ครับผมพอได้กรอบพอแล้วครับ ตักออกครับ ออกจากกระทะ เพราะฉะนั้นสิไหม้ครับ เพราะว่าไฟเราแห้งครับใส่ไฟแห้งครับแต่ว่าไฟบ่แห้งสิบ่ฟูเลยครับ มันสิบ่ฟูขึ้นมามันสิอมน้ำมันไปซื่อๆครับ ต้องเปิดไฟแห้งจักหน่อย ช่วงขั้นตอนที่สองนะครับใกล้สิแล้วครับต้องเปิดไฟแห้งครับ ครับ สะบัดออกครับอย่าให้น้ำมันไปนำครับ จากน้ำมันหน่อยๆครับตอนนี้เหลือน้ำมันครึ่งเกือบเต็มกระทะครับ เพราะว่าน้ำมันมันที่ออกมาจากหนังหมูครับ ครับเบิ่งไกลๆครับซูมเบิ่งไกลๆ ครับผม เฝ้าตักออกนะครับเพราะฉะนั้นมันสิไหม้ครับ ครับมาเบิ่งหน้าตาครับ ทอดแล้วครับ กรอบเหลืองครับเหลืองน่ากินครับน่ากิน ครับเบิ่งใกล้ๆครับ ครับผมเสร็จเรียบร้อยครับ การทอดแคบหมูครับลุงรัสคอหมูย่างครับ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ลุงรัสน้ำเนียเด้อครับสวัสดีครับ